ผมจะพามาชมว่ารุ่นนี้เนี่ยสามารถตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรได้บ้าง และสามารถอัพออปชั่นโหดๆเนี่ยเหมือนกับตัว จี ที Premium ได้หรือไม่นะครับ
It's not a game, it's a rage thing.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องมาแชร์ Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพามาชมรถอีกหนึ่งคันนะ ที่เหมือนจะธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา เนื่องจากออปชันเนี่ยมันเอื้อให้เราทำประโยชน์ เอื้อให้เราเสริมออปชันให้กับผู้ที่สนใจนะครับ รุ่นนี้คือ Pajero Sport รุ่น จี ที Plus ครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สีขาวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นสี่พัน บาท รุ่นนี้นะครับผมบอกก่อนว่าผมเคยรีวิวไปแล้วนะ วันนี้ผมจะพามาชมว่ารุ่นนี้เนี่ยสามารถตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรได้บ้าง และสามารถอัพออปชั่นโหดๆเนี่ยเหมือนกับตัว จี ที Premium ได้หรือไม่นะครับ เริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลย ด้านหน้าของตัว จี ที Plus นี้นะครับ สังเกตได้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ คือตัวโลโก้นะครับ โลโก้ชุดนี้นะครับ ไม่ใช่แบบ สาม มิตินั่นเอง เป็นโลโก้มิตซูบิชิแบบเงาธรรมดานะครับ สังเกตได้ชัดนะ เวลาขับรถแล้วมองมาด้านหลังว่ารุ่นนี้คือรุ่นอะไรนะครับ อีกจุดหนึ่งคือไม่มีเซ็นเซอร์หน้า เซ็นเซอร์หน้าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ เหมือนกับตัว จี ที Premium เลยนะครับผม และสามารถทำงานทั้งในรูปแบบตัวระบบ เอฟ ซี เอ็ม ระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะ ยู เอ็ม เอส หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนโลโก้ชุดนี้นะครับ และอัพออปชั่นเสริมเข้าไปให้เหมือนกับตัว Adaptive Cruise Control ระบบล็อกความเร็วแปรผันตามรถคันข้างหน้าเหมือนกับตัว จี ที Premium นั่นเองนะครับ สามารถอัพได้นะในรุ่น จี ที Plus มีแค่ Mitsu บี เอ็น ที เท่านั้น ราคาพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือตัว จี ที Plus อัพออปชั่นระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะเมื่อเหยียบคันเร่งรุนแรงและรวดเร็ว ระบบล็อกความเร็วแปรผันตามรถคันข้างหน้า เอ ซี ซี นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ไม่มีนะ มีแค่ จี ที Premium เราจะเอาตัวเนี้ยมาอัพออปชั่นให้เหมือนกับตัว จี ที Premium นั่นเองนะครับ มาต่อที่ด้านข้างนะครับ ในรุ่น จี ที Plus นี้นะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วนะ เคยรีวิวแบบละเอียดไปแล้ว ทั้งแม้กระทั่งด้านข้างนะครับ ล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วลาย two-tone แบบนี้นะครับ ติดตั้งให้ทุกรุ่นอยู่แล้ว รวมทั้งตัว จี ที และ จี ที Plus นะ ผมจะไม่เจาะรายละเอียดนะครับ จะมาเจาะที่ด้านข้าง ตัวกระจกมองข้างชุดนี้นะครับ ตัวกระจกมองข้างชุดนี้นะ เดิมจากโรงงานนะครับ เป็นตัวกระจกมองข้างแบบธรรมดา ไม่มีระบบเตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนนะครับ เราคิดไว้แล้วครับว่าออปชั่นควรจะต้องมีแน่นอนสำหรับใครที่สนใจนะครับผมสามารถติดตั้งระบบชุดนี้เข้าไปได้ระบบเตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนนะครับ BSW นะครับ Blind Spot Warning นะติดตั้งได้นะครับในรุ่น จี ที Plus ราคาพิเศษย้ำนะครับราคาพิเศษเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านหลังว่าด้านหลังเนี่ยผมสามารถติดตั้งออปชันอะไรเพิ่มได้บ้างซึ่งบอกไว้เลยนะครับว่ามีที่เราที่เดียว Mitsu บี เอ็น ที เท่านั้นนะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับ มาต่อที่ด้านท้ายนะครับด้านท้ายในรุ่น จี ที Plus นี้นะครับมีแค่เซ็นเซอร์ท้ายนะมีแค่เซ็นเซอร์ท้ายนะครับไม่มี ระบบ เตือนออกจากช่องจอดนะครับ RCTA นะ Rear Cross Traffic Alert รุ่น จี ที Plus ไม่มีนะครับ ซึ่งเราเห็นช่องโหว่ชุดนี้เช่นเดียวกันครับมาพร้อมกับตัวจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนแน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเราสามารถติดตั้งได้ระบบเตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนมาพร้อมกับตัวระบบ เตือนขณะออกจากช่องจอด Rear Cross Traffic Alert นะครับ RCTA ที่เราเข้าใจกันนั่นเองนะครับผมว่าเราเนี่ยติดตั้งได้เฉพาะ Mitsu บี เอ็น ที ราคาพิเศษนะครับหรือใครที่อยากเอามาเป็นโปรโมชั่นเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีหนึ่งมาต่อที่ด้านหลังอีกนิดหน่อยครับหลักๆตัวฝาท้ายไฟฟ้าในรุ่น จี ที Plus ผมเคยรีวิวไปแล้วนะมีอยู่แล้วนะครับจะไม่พูดถึงนะครับสามารถแฮนด์ฟรีได้เตะเปิดเตะปิดได้เปิดที่รีโมทได้เปิดที่ตัวฝาท้ายได้หรือว่าปิดที่ตัวฝาท้ายได้รวมทั้งสามารถปิดที่ตัวด้านในของตัวรถได้เช่นเดียวกันนะในรุ่น จี ที Plus นะครับแต่ไม่สามารถทำงานในรูปแบบการสั่งการแบบบลูทูธนะครับไม่รองรับนะรูปแบบ Mitsubishi Remote Control ไม่รองรับนะครับมีแค่สี่รูปแบบถ้า จี ที Premium มีห้ารูปแบบทำงานผ่านระบบเรือนไมล์ดิจิตอลได้นะครับผมเดี๋ยวจะไปดูอีกจุดหนึ่งไฮไลท์แน่นอนในรุ่น จี ที Plus บอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะครับสำหรับใครที่อยากอัพออปชั่นให้เหมือนตัว จี ที Premium เดี๋ยวไปดูกันครับ มาต่อที่ภายในนะครับภายในอีกจุดหนึ่งที่ยังคงเป็น จี ที Plus เช่นเคยนะไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรนะครับคือไม่มีระบบนำทาง Navigator อยู่แล้วนะครับอีกจุดหนึ่งที่เราจะพูดถึงนะครับไฮไลท์ของคลิปนี้คือตัวหน้าจอครับ หน้าจอเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับเหมือนกับ ตัว จี ที Premium ทั้งขับเคลื่อนสองล้อขับเคลื่อนสี่ล้อ Elite ขับเคลื่อนสองล้อ Elite ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับจะมาบอกว่าเราสามารถติดตั้งได้นะสามารถติดตั้งให้เหมือนกับจอชุดนั้นได้นะครับผมเบิกของแท้ศูนย์นะครับมาติดตั้งให้นะครับผมใครที่สนใจก็ inbox เข้ามานะครับหน้าจอจะเป็นแบบนี้นะผมจะ insert ภาพขึ้นมาให้ดูซึ่งประโยชน์ของหน้าจอชุดนี้นะครับก็สามารถ ดูอัปเกรดตั้งค่าบน พวงมาลัยได้นะครับผมสามารถเราเปลี่ยนให้ด้วยนะพวงมาลัยให้เหมือนเป็นกับตัว จี ที Premium นะครับเหมือนตัว จี ที Premium นะเราเปลี่ยนให้เลยนะครับอัปเกรดให้เหมือนกับตัว จี ที Premium นั่นเองนะครับผมทั้งขับเคลื่อนสองล้อขับเคลื่อนสี่ล้อมีอยู่แล้วแน่นอนนะครับใครที่สนใจ inbox เข้ามาได้เลยนะครับผมว่าออปชั่นตัวนี้ราคาพิเศษเนี่ยเท่าไหร่และใครที่ออกรถกับเราเนี่ยสามารถติดตั้งและ รับประกันผ่านโชว์รูมเราได้เลยนะครับมีเฉพาะ Mitsu BNT เท่านั้นนะสำหรับตัวเบิกของแท้และติดตั้งในศูนย์นะครับผมเดี๋ยวไปสรุปด้านหน้ากันว่าคลิปนี้ผมมาบอกอะไรและโปรโมชั่นของรถคันนี้เปล่าๆมีเท่าไหร่ไปดูข้างหน้ากันครับ มาสรุปท้ายคลิปกันครับว่าคลิปนี้ผมมาบอกอะไรบ้างและออปชั่นในตัว จี ที Plus ราคา หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นี้นะครับผมสามารถตกแต่งและเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ตกแต่งหลายๆจุดนะครับในรุ่น จี ที Plus เนี่ยมีมาให้แล้วแม้กระทั่งตัวเครื่องยนต์เครื่องยนต์เป็น สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับซึ่งล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกไฟหน้า แอล อี ดี พร้อมกับไฟ Daylight นะครับ อีกจุดหนึ่งที่ให้มาเช่นเดียวกันนะครับคือตัว Paddle Shift Paddle Shift มีทุกรุ่นนะครับหน้าจอรองรับ Apple CarPlay รองรับ Android Auto และอีกจุดหนึ่งที่ให้มาคือเบาะปรับไฟฟ้าที่คนขับนะซึ่งมีมาจากโรงงาน จอเพดาน สิบสอง นิ้วนะครับพร้อมกับตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยมาจากโรงงานสามารถเปิดได้สี่รูปแบบออปชั่นที่มาจากโรงงานนะครับผมหลังจากนี้ผมจะมาบอกโปรโมชั่นและที่พูดไปนะครับสามารถติดตั้งได้จริงผมจะ insert ภาพขึ้นมาแต่ละรายการให้ดูนะหนึ่งเลยนะครับโปรโมชั่นนะครับสำหรับที่ไม่เอาออปชั่นเสริมนะครับที่เราพูดไปไม่ว่าจะเป็นตัวระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะเมื่อเหยียบคันเร่งรุนแรงและรวดเร็วหรือระบบ Blind Spot Warning ระบบ Rear Cross Traffic Alert แม้กระทั่งเรือนไมล์ดิจิตอลชุดนี้นะครับ สามารถดาวเริ่มต้นได้ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทถ้วนนะครับ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน หลักร้อยนิดๆแค่นั้นเอง ในกรณีที่ไม่เอาออปชันนะส่วนใครที่เอาออปชันมาคุยราคากันครับสามารถเพิ่มตังค์อีกนิดหน่อยเลือกออปชันบางรายการได้ไม่จำเป็นที่จะต้องเอายกเซตนี้นะครับผม และสามารถติดตั้ง diff lock ลืมพูดไปเลยนะครับ diff lock นะครับสามารถติดตั้งทั้งในรูปแบบขับเคลื่อนสองล้อและขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับและขึ้นโชว์เรือนไมล์ได้จริงนะขึ้นโชว์เรือนไมล์ได้จริงนะครับผมจะ insert ภาพขึ้นมาให้ดูนะในรุ่นขับเคลื่อนสองล้อ ยังไม่เคยมีใครติดนะครับ ยังไม่เคยมีใครติดในรูปแบบโชว์รูมนะครับผมใครที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับผมผมต้องบอกก่อน diff lock เนี่ยดียังไง ระบบ diff lock คือระบบล็อกเฟืองท้ายนะครับ ที่จะถ่ายกำลังไปยังล้อที่ติดพื้นนะครับ ล้อที่ไม่ติดพื้นจะถ่ายกำลังไปยังล้อที่ติดพื้น ซึ่งรถรูปแบบนี้เป็นรถขับหลังนะครับผมรถขับหลังสามารถติดตั้งได้ แม้กระทั่งตัวกระบะหลายๆรุ่น แม้กระทั่งไททันเราก็สามารถติดตั้งได้นะครับผมก็สรุปอีกรอบหนึ่งนะครับ ดาวน์ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ผ่อน หมื่นแปดพัน หลักร้อยนิดๆ แค่นั้นเอง พร้อมกับตัว ออปชันที่ผมพูดไปนะครับ สามารถติดตั้งเพิ่มและเพิ่มตังจาก เก้าหมื่น นี้นะ เลือกออปชันมาได้นะครับผมเลือกออปชันมาได้ ใครที่อยากอัพออปชันบางรายการ แต่ยังอยากได้ save งบในรุ่น จี ที Plus ก็คุ้มค่าในรูปแบบนี้ไปนะครับผม ราคาอยู่ประมาณนี้นะ ใครที่สนใจนะครับ ก็ inbox โทรหาผมโดยตรงได้เลยนะ ผมรีวิวเอง ผมขายเองนะครับ ใครที่สนใจก็ inbox โทรกลิ้งเข้ามาหาได้เลย ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลัง สอง ทุ่มขอไม่รับโทรศัพท์แล้วกันนะครับ เดี๋ยววันถัดไปผมจะโทรกลับเองนะครับผม หรือว่าใครที่สนใจก็ add ไลน์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้สำหรับออปชันแต่ละรายการสามารถติดตั้งได้นะ ผมจะทิ้งท้ายสรุปรายการไว้ท้ายคลิปนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดแชร์ให้เราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ผมจะทำคลิปดีๆ ออปชั่นโหดๆที่ใครเขายังไม่ติด ใครที่ยังไม่มีมานำเสนอให้กับผู้ที่สนใจ และใครที่ต้องการซื้อรถนะครับ โทรหาผมโดยตรงได้เลย คลิปนี้มาขายนะครับ และมาบอกว่าติดตั้งได้นะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
It's not a game, it's a rage thing.